ส่องภาพล่าสุดน้องบรู๊คลิน โตเป็นหนุ่มแล้วออร่ากระจาย เผลอแป๊บๆก็โตทันคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วสำหรับหนุ่มน้อยวัยกำลังซนอย่างน้องบรู๊คลิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวสวยอย่างนานาไรบีน่ากับสามีหนุ่มหล่อชื่อดังเวไทเทเนียม ที่นอกจากหล่อหน้าตาดีแล้ว น้องบรู๊คลินยังเก่งหลายด้านอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาษา เรื่องดนตรี บอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความหล่อของน้องบรู๊คลินกันค่ะ สาวๆเรียงคิวจีบกันยาวๆเลยนะ น่ารักมากเลยจ้าสำหรับครอบครัวของนานาไรบีน่ากับสามีสุดหล่อเวไทเทเนียม เป็นสามีภรรยาที่หล่อสวยทั้งคู่เลยเหมาะสมกันมาก ทั้งคู่มีลูกชายและลูกสาวฝาแฝด คือผู้หญิงน้องบีน่า ผู้ชายน้องบรู๊คลิน เป็นฝาแฝดที่น่ารักมาก ปัจจุบันฝาแฝดคู่นี้ น้องบีน่าและน้องบรู๊คลิน ก็กำลังจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาว บอกเลยว่าสวยหล่อมาก ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของนานาไรบีน่า ได้โพสต์ภาพลูกชาย ระบุแคปชั่นว่า เด็กป่วยไม่ปล่อยเวลาให้เสียประโยชน์ ซ้อมลงแข่งสิ้นเดือนนี้ครับ แอดบุ๊กลิน กาย ยี่สิบสี่ หล่อโอปป้ามาเลยจ้า